ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ก็มาพบมาพอกันกับช่องวันนานา เมื่อนี้ลุงวันก็จะพาพี่พาน้องมาเบิง ไฮ่มันครับมาเบิงมันสำปะหลัง ซึ่งมันสำปะหลังนี่กลายเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอตะการพืชผลแล้วครับ หรือว่าเป็นของเป็นพืชเศรษฐกิจ ของคนในหมู่บ้าน หมู่บ้านทั่วไปอยู่ในเขตตำบลโคกจานอำเภอตะการนี่ครับ เขาเจ้าเฮ็ดมันกันทุกครัวเรือนครับพี่น้องกลายเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วครับ การเฮ็ดนาก็สำหรับชาวบ้านอยู่ในเขตบริเวณนี้ครับการเฮ็ดนา เฮ็ดได้พอได้กินครับ มาเฮ็ดมันเป็นอาชีพหลักครับพ่อแม่พี่น้องเป็นหยังจังว่าเฮ็ดเป็นอาชีพหลัก เพราะว่ามันปลูกได้ปีสองเทื่อครับพ่อแม่พี่น้อง ปลูกได้ปีสองเทื่อราคาก็ดีครับ เฮ็ดให้ชาวบ้านมีอยู่มีกินครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วผมจะพาพี่พาน้องมาเบิงครับ มาเบิงมันสำปะหลัง ที่ชาวบ้านนิยมปลูกกันเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วครับพ่อแม่พี่น้องกลับไปเบิงน้ำกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิงครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องย่างเบิงครับพ่อแม่พี่น้องย่างเบิงมันครับก็สำหรับมันแปลงนี้ผมก็ได้เริ่มปลูกวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมครับพ่อแม่พี่น้อง กันนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง กับผมว่าก็งามอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกผมก็ว่ามันแปลงนี้จะบ่งามครับพ่อแม่พี่น้องเป็นหยังจังว่าจะบ่งาม เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับพ่อแม่พี่น้องใส่ตั้งแต่ขี้ไก่ครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาใส่ปุ๋ยก็ต้นทุนก็สูงครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าปุ๋ยแพงก็เลย ตัดสินใจบ่ได้ใส่ครับ แต่ว่าผลสรุปออกมาแล้วครับก็พอเบิ่งอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องแม่นบ่งาม ก็พอเบิ่งอยู่ครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ ดินบ่ค่อยงามปานใดครับพี่น้องก็บ่งามท่อข้างบนปานใดครับอันนี้เป็นอยู่ข้างล่างครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นดินดินต่างดินครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าจุดนี้เป็นดินเหลืองครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับเป็นดินเหลืองๆครับ เป็นดินเหลืองเป็นดินมันปูครับ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเฮ็ดมันถ้าจะให้ได้ผลครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องตอนไถครับตอนไถก็ต้องต้องหว่านขี้ไก่ครับหว่านขี้ไก่ หว่านปุ๋ยครับพี่น้องหว่านขี้ไก่หว่านปุ๋ยรองพื้นครับ แต่ว่าผมหงบ่ได้หว่านปุ๋ยครับหว่านแต่ขี้ไก่ครับ เพราะว่า ต้นทุนมันสูงครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดจังซั่นครับพ่อแม่พี่น้องก็เฮ็ดผิดแปลกไปแน่ครับ ถึงแม้แต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ย ก็นี่ครับ ก็เบิ่งลำเพิ่นที่ละครับพ่อแม่พี่น้อง ลำกับปูมือครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ ก็ถือว่างามพอสมควรอยู่ครับ พ่อแม่พี่น้องก็ใกล้เคียงกันเบิดแล้วครับบริเวณนี้ครับ ใกล้เคียงกัน ก็มีบางจุดครับพี่น้องบางจุดก็งามกว่าครับ งามกว่าสูงกว่าครับพี่น้อง นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งความสูงของมันครับ มันสองเดือน สี่มือ บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับพ่อแม่พี่น้องใส่ตั้งแต่ขี้ไก่ครับ นี่ครับ ก็เพียงประมาณเล่านุ่มครับ แดดฮ้อนอบอ้าวครับพ่อแม่พี่น้อง รับฝนฝนกระตกกระตกไว้เพราะปานนั้นแหละครับเพราะว่าฝนถิ่มช่วงครับพ่อแม่พี่น้องพายุเข้ามากระตกได้กับบ่แห้งครับ ตกเพราะแต่แข้งเปียกครับพ่อแม่พี่น้อง กะมั่นแปลงนี่กะอยู่ที่เจ็ดไร่ครับพ่อแม่พี่น้อง มั่นแปลงนี่เจ็ดไร่ครับ กันนี้ครับยาวไปพุ่นแล้วครับ ยาวไปพูนครับตามหนทางไปนี่แหละครับ กะ กะสำหรับมันสำปะหลังที่ผมได้กล่าวไปกันในเบื้องต้นครับพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ กะผู้ใดเขาเจ้าเฮ็ดหลายครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเขาเจ้าเฮ็ดห้าสิบไร่ ร้อยไร่ร้อยห้าสิบไร่สองร้อยจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าก็ขายได้เงินหลายครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ตันหนึ่ง ตันหนึ่งกระจุก ตันหนึ่งก็ตกไปสองพันกว่าบาทครับพ่อแม่พี่น้อง ตันละสองพันกว่าบาทคันถ้าผู้ใดได้ห้าสิบตัน ก็คูณเอาครับพี่น้อง ผู้ใดได้ร้อยตันก็คูณเอาครับพี่น้อง ผู้ใดได้สองร้อยตันก็คูณเอาครับ ก็พอได้ผ่อนรถ ไถนาอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง พอได้ส่งลูกเรียนอยู่ครับ คันถ้าถามว่าเป็นรายได้ที่ดีบ่ก็บ่ดีครับพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีทางเลือกครับพ่อแม่พี่น้อง คันถ้าบ่เฮ็ดมันเฮ็ดนาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดครับ เพราะว่าในตอนนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องในการเฮ็ดไร่ไถนาครับ การประกอบอาชีพเป็นชาวไร่ชาวนาครับเป็นชาวไร่มันสำปะหลัง ก็เป็นชีวิตที่ลำบากครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าถึงจะลำบากจังใดก็เป็นอาชีพ ของเฮาครับพ่อแม่พี่น้องเป็นอาชีพของชาวไร่ชาวนาครับ เป็นจังไดก็สู้กันไปครับพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดก็สู้ครับพอได้มีอยู่มีกินบ่อดตายครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดขยัน แน่ก็พอได้ใช้ได้สอยครับพอได้ส่งงวดรถคือว่านั่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากเฮ็ด ให้มันก็มาเฮ็ดเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพ่อแม่พี่น้องก็อยากมาถ่าย คลิปที่เป็นอาชีพของชาวไร่ชาวนาครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่มันครับ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจังไดทำจังไดสมัยสมือนี้เป็นจังได พืชเศรษฐกิจที่พ่อแม่พี่น้องเฮาเฮ็ดเฮาทำกันครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันสำปะหลังก็กลายเป็นพืชเศรษฐกิจประจำอำเภอตะการหรือว่าประจำจังหวัดประจำประเทศไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง